เบิ่งมือเบิ่งมือเบิ่งมือ 05 05 05.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลมออกหูวือวือ
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นมันก็ต้องเฮ็ดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ร่วมกับ ทางวัดพระธรรมกายครับทางวัดพระธรรมกายนั้นได้ให้ทุนมาส่วนหนึ่ง
บังคับให้เฮ็ดโอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกเพิ่นก็เลยโจมอันนั้นมาให้ว่าซั่นในฝันน่ะ โจมมาแล้ว
พี่น้องชาวชุมชนก็ออก
โตแม่น่ะลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้น
ร่วมอีกส่วนหนึ่งครับก็ได้จัดถวายเมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อยก็คงจะ
บัดนี้ เคยถือกอยู่บ่เลขว่าซั่นถือกแม่ถือกถือกซุงวดล่ะเลยว่าจั่งซี้
ฝันบ่แม่
นำเงินปัจจัยตรงนั้นไปทำในส่วนที่ทางวัด
แม่น เพิ่นเขียนให้ 89โตเดียวเลย
ครับมีความประสงค์ที่
89 ตัวเดียว
89
จะทำ
ตัวใดก็จ้า
โตเดียว
ก็คงทางวัดคำชนของเรา
พ่อดังๆ 89
89แม่น
ศาลาก็ยังไม่เสร็จพระครูท่านก็คงจะ
ผู้ใด ดังๆเลยจ้า ผู้ใดมา
ย่
นำปัจจัยส่
บอก
ากับปู่
วนนั้น มาทำ
ยากับ
ย่ามีแต่ผู้หญิงแหมผู้เฒ่าผู้หญิง
ประโยชน์ให้กับ ทางวัดพุทธ
ค่ะ
ที่มันมาเขียนน่ะ
ศาสนาของเราให้เป็นที่
แต่ว่ามันมาเข้าร่างแม่นี่แหม
ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้อง
มาเข้าร่างคือว่าโตเจ้าของนี่ลอยขึ้นไป
ชาวชุมชนชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นโนนคำดุงใหญ่หมู่ห้ามะกกบากแล้วก็หลายๆวัดหลายๆบ้านครับ
แม่น เขาก็ได้ถามว่าเอ้าเคยถือกอยู่บ่แม่ว่าซั่นซุมผู้เฒ่าน่ะ ถือกซุงวดละเลขว่า <laughs> บอกเขาเจ้าว่า
ที่ ได้มาพึ่งใบบุญณตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อันก็เลยมาเขียนใส่อันนั้นให้เพิ่นแหมเขียนใส่ขี้ดินน่ะ
เขียนตัวไหนแม่
วัดคำชน
89ตัวเดียว
ก็ถือว่า
89หางเดียว
จ้า
เป็น
เน้น
เม็ดเดียวเลยเพิ่
แหล่งชะโนดแหล่งที่
ๆเม็ดเดียวเลย
นเขียนให้จ้า
สอง ต่อจากคำชะโนดที่
งวดวันที่1 พฤศ
วันที่ 1
ตำบลบ้านม่วง
จิกา
พฤศจิกา
อำเภอท่าตูมของเราอันนั้นเป็นถือว่าเป็นหลักอยู่แล้วส่วนนี้ก็ถือว่า
9นะคะ 89 ยาแม่นบ่มาเขียนให้แม่
เป็นส่วนที่สองรองจาก
จักแม่นผู้ใดแต่ว่าเป็นผู้ซุ่มผู้เฒ่าเพิ่นเข้าร่างแม่นี่แหม
คำชะโนด ของพวกเราถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพิ่นเข้าในร่างเลย
คู่บ้านคู่เมือง
คือว่าตัวเจ้าของนี่ลอยขึ้นไป
พี่น้องมากราบมาไหว้ขอพร
บัดก็เลยลงมาขี้ดินบัดก็เลยโง่ลงมาขี้ดินเลยเขียนให้เขาเจ้าว่า
ในสิ่งที่พึงได้พึงมีก็คงจะได้รับสิ่งนั้นเป็นการตอบแทน
ตัวนี้เด้อ 89ตัวเดียวนี่ละว่าซั่น
สิบ่แม่นสองตัวล่างบ่
ในการทำบุญ
จัก
ในการ
เขียน
แล้วเพิ่นให้
ส่ง
ไว้ทั้งล่างติเขียน
สองตัวแม่น
หลายๆส่วน
ไว้ดิน
เพิ่นเขียนไว้ใส่กระดาษน่ะแต่ว่าเพิ่นเขียนลงล่างแหม
มาช่วยกันครับก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์เบื้องต้น
เขียน 89ตัวเดียว
ให้กับพี่น้องได้รับทราบ
อันสิเป็นล่างบ่คือจั่งใด
89 ตัวเดียวบ่แม่
ส่วนหนึ่ง ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาการหวัดนะครับอาการเป็นไข้ก็ยัง
จ้า ไหนเดี๋ยว
มีปัญหาอยู่สุขภาพก็คงจะไม่ค่อยเต็มที่
แม่ฝันบ่จ้าแม่อันแม่ได้ฝันเกี่ยวกับอัน
ฝันเกี่ยวกับทองบาง
โอ้ฝันว่าจังไดแม่
อาจารย์เอกชัยนี่เป็นเจ้าภาพในงานนี้
ค่ะ
มันก็จัดงานให้เราเป็นบ่เราก็เลยมาถือป้ายว่าโอ้ยหมอว่าซั่น เฮานี่ตายย้อนป้ายเฮาบ่เห็นป้ายรถมันมามันเลยมาตำเฮามันว่า
เราก็จะเข้าสู่
มันว่า ป้ายมันบังมันบ่เห็น รถมามันเลยมาตำมันว่า แม่มันนั่นแหละเป็นเว้า
มาเข้าฝัน
เว้า ขึ้นรุ่นมาบ่บ่มือที่มันเอามาสวมมาไว้นี่ก็เลยมาย้ำขึ้นน่ะก็เลยเมื่อคืนก็ไปนอนฝันซั่นนี่
ไปบอกแม่
จ้า
ใครไปบอกแม่บางเนี่ย
แม่บางไปเกี่ยว
ไปเที่ยวจะบอกแม่ตัวไหน
89ตัวเดียวจ้ะ
89หางเดียวเน้นๆเลย
89ตัวเดียว
งวดวันที่
1 พฤศจิกา
มันมาเข้าฝันบอกเนาะ
จ้ะ89ตัวเดียว จ้ะ เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวได้ไหม89ตัวเดียวเขียนใส่กระดาษจ้ะแต่ตอนที่แรกอัน
เดี๋ยวเพิ่นอันนี้ก่อนเนาะ โอ้เลขมันอยู่ตารางบ่
แล้วเนาะแต่ว่าอยู่ใต้ดา
โอ้
อยู่นี่ก็
เป็นตัวใดก็จ้า
406ครับ
406
แม่นนี่
ใต้โล่งมันบ่
เลข
ยังก็จ้า เลขอีหยัง
แม่น
อยู่ฝาโล่งบ่มี
มันเป็นคล้ายๆว่าน้ำซึมนะแต่มันเป็นตัวเลขไปอย่างนี้ก็เห็นอย่างนี้ครับไอ้ผู้ชายเป็นทายเบิ้งนะ
ตัวใดของค่ะ
406ครับ
ของแม่บางมันบ่ค่ะ
แม่นครับ นี่เด้นี่เด้มีต้นเด้ล่ะ เอาไปใส่แล้ว
เอ้า
โอ้นี่ดิ นี่มีสองใบเลย
มันเป็นอันเป็นยศเป็นน้ำย่อยลงไปมันเลยเป็นตัวเลขมันบ่ค่ะ
แม่นครับยึดไปอย่างนี้ก็เห็นนี่นี่
แต่ว่าต้องก้มลงเบิ่งอยู่หม่องใต้หม่อง
แม่นต้องก้มแง้มเบิ่งยังสิแม่
อ๋อ บ่แล้วก็เห็นก็ไปเบิ่งมาแล้วก็นี่ก็ตรงกับทะเบียนรถเลย
เอาทะเบียนรถอะไรครับ
ทะเบียนรถคันนั้น4960จ้า4960
อันนี้ก็406
อันนี้เห็นตัวใด
406
มันตรงกันตัวกันว่าซั่น
ตรงกันเด้อขนาด
เลขใต้ตัวนี้
อันนี้ไปยังไงก็เห็นอย่างนี้ตัวไอ้ผู้ชายเราไอ้ก้มซองเบิ่งอ่ะ
อยู่ข้างใต้เลยเห็นบ่
แม่นแม่น
เป็นรูปตัวเลข
แม่นอยู่หัวพอดีเลย
โอ้ยอยู่หม่องหัวแล้วเลย
แสดงว่าเราให้แล้วถึงว่าแต่หาหม่องใดก็บ่เห็นเนาะบัดนี้อยู่ใต้
ปกติมันจะมีเลขฝาโลง
ปกติเนาะ
แม่นอยู่แถวบ้านเหมือนกันครับเวลาผมไปเรียนคน
อันนี้ว่ามี แสดงว่าให้โชคอยู่แล้วแหม
แม่นครับแม่นครับเราเป็นคนให้โชคให้ลาภคนอยู่แล้ว
อา แม่นบัดนี้บังเอิญเพิ่นให้เห็นแบบนั้น
ครับ ก็บ่คิดว่าสิไปซ่องดอกมันบ่มีตัวเลขเนาะน้ำปลาน้ำหยังก็เลยซ่องมา
เออ ไปส่องหา ส่องเห็นตัวใดอ้าย
ก็406นั่นแหละครับเด้ไปกับเฒ่าแก่นี่เด้
บัตรของมีค่า ถ้าหากว่าเอาไป เอาไปนำบ่ได้คงเหลือไว้แม่นซุอัน ขนาดเงินบาทนั้นเพิ่นยัดใส่ให้ผี กะยังมีคนหาเขี่ยเอามาเก็บไว้นอน พุทธากราบสอนจงสังวรกิเลสตัณหา สิ่งปานาชีวาต้อง หวย ความเจ็บป่วยที่ห้วยเงาเป็นผงเทาทิมบ่เนาเศร้าบ่ลืมบ่มีคืนตั้งตัวตัวได้แค่ร่างกาย วิญญาณหักน้องมาลายเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายชน ดวงเอ๋ย ดวงเอ๋ย ฟ้า มีเงินคำล้นภูผา บ่ได้กายมันชีวา เมื่อป่วยมาเป็นข้า สูง ชีวิตเฮา นี้คนเฮานี้บ่สำคัญ แต่ความตายนั้นสำคัญเมื่อเพียงเอา มีบ่ ยมบาลเพิ่นมา เอา ตั้งแต่สุโข
เออดิ
เสียง ใด ใด ทางเขาผู้ รอตารอเจ้าสิได้นั่งอยู่ฟ้าเจ็บบ่ยังสองบ่ถึงสูงฟ้าผู้ป่าไปแล้วหลายไว้โลกวงดวงเอดวงวิญญาณของเจ้า ให้กระดังห่วง สู่คติเทิงดวงวิญญาณลอยล่องไปหา ห้องสูงสันฟ้าเทวดาน้องคุ้มครองเกิดแก่เจ็บตายคนทั้งหลายให้พึงสังวรสังขาราไม่แน่นอนเกิดแก่สอง
มือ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  05 05 05
ให้เฮ็ด สร้างสรรค์ความ ดี
ล่าง 05 ล่าง
ครับก็คงจะจบลงนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมนำเรียนเบื้องต้นนะครับ คือขณะนี้นะครับ คุณแม่เสานะครับศรีดาภายังมีชีวิตอยู่นะครับ เสียไปเพราะคุณพ่อผางนะครับ ก็ถือโอกาสครับประชาสัมพันธ์เนาะคุณแม่เสาศรีดาภายังมีชีวิตอยู่ครับตอนนี้เนาะยังไม่ได้จากไปอยู่กับลูกกับหลานอยู่ครับก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงทางเจ้าภาพเนาะครับก็ถือว่า